สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ มื้อนี้เป็นงานแรกของปี 2565 นะครับ เป็นการเริ่มงานของปีใหม่ครับ ปี 65 ครับ ครับเจ้ายักษ์เขียวครับ ย้ายเจ้ายักษ์เขียวก่อนนะครับ กลับมาก็สิมาย้ายเจ้า SANY นะครับ ทีมงานก็มาครบทุกคนแล้วครับ พร้อมทำงานแล้วครับมื้อนี้ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญทุกคนนะครับ ที่เขามารับชม เตรียมพร้อมลุยงานกันต่อแล้วครับ หลังจากที่หยุดมาหลายมือครับ เป็นงานแลนดินคือเก่าครับ อ้าวเจ้า SANY ก็ออกเฮ็ดงานคือกันครับ เป็นมือแรกของปี 65คือกันครับ ไปหาตาบินนะ ไปหาตะบินไปหาตะบิน ขอให้สุขๆมันๆนะครับ เจ้า SANY เริ่มงานวันแรกของปี65พาพี่น้องมาเบิ่งงานถ้อยดินอีกแล้วครับ เป็นการขุดสระ น้อยนะครับ หรือว่าคลองนี่แหละครับ นี่นะครับ ไม่ปากอยู่ครับนี่ อยู่กับเจ้า SANY เฮาคือเก่าครับ พามาเบิ่งการทำงานหลังจากหยุดปีใหม่ไปโดนนะครับ เฮาก็เริ่มงานกันคือเก่าครับ เสร็จจากนี้ก็จะไปงานถ้อยอีกนะครับ งานถ้อยดิน ถมถนน ขามห้วยขามส้มนะครับ หลายท่านหลายคน อาจจะ ตัดสินใจในการซื้อ SANY นะครับ ก็เลยพามาเบิงครับ มาเบิงการทำงานนะครับ เอาไว้เป็นข้อมูลนะครับว่า เป็นยังไงสำหรับเจ้า SANY 135ครับ ผมก็เพิ่งลองใส่นะครับ เจ้า SANY ก็อยากทดสอบว่าการทำงานหลังจาก ผ่านการทำงานไป1 ปี 2 ปี 3 ปี จะเป็นยังไงนะครับ อยู่กับโตโต้คือเก่าครับ กับบ่าวไพฑูรย์นะครับ แล่นดินใกล้ๆนี่แหละครับ แต่ว่าดินเปียกนะครับ เป็นดินไฮ่นาครับ นี่ครับแลนมานี่กับเท่แล้วครับ ประมาณ20 เมตรได้นะครับ ลูกค้าเพิ่นว่าอยากได้สระหรือว่าเป็นคลองนะครับ ขุดยาวๆเนี่ยครับ ให้ได้ดินประมาณ60เที่ยวนะครับโดยประมาณ60เที่ยวเฮาก็มานะครับ มีการมีงานเอิ้นใส่เอิ้นหาได้นะครับกับ เจริญชัยกุดดูครับ มื้อนี้อยู่กับช่องเจริญชัยกุดดูคือเก่าครับ นี่ครับเทกันใกล้ๆนี่แหละครับ รถดำอีกคันหนึ่งติดภารกิจครับอีกประมาณ2 ชั่วโมงก็จะตามมาครับ จะพอดีถือว่าไกลครับ แล่นขั้นเดียวก็ได้ครับ นี่ครับเทกันใกล้ๆนี่ครับ เจ้า47ห่อครับมื้อนี้ ว่านเกิดปัญหานิดหน่อยครับน้ำมันสะดุดครับน้ำมันบ่ลง ทำให้งานจุดชะงักไปประมาณ2 ชั่วโมงครับมื้อนี้ก็ทำงานได้คือเก่าครับ เพราะว่าสิใกล้เนี่ยครับเฮาก็ใส่ดินให้เต็มที่คือเก่านะครับ เนี่ยครับถ้าเป็นงานแบบนี้นะครับเจ้า SANY เฮาก็จะพอดีนะครับพอดีกับการทำงานคือ บ่จำเป็นต้องใส่รถใหญ่ก็ได้ครับ ใส่รถ SANY ก็พอดีครับ แล่นดินแบบนี้ครับ จะทำให้การทำงานประหยัดน้ำมันนะครับ ค่าใช้จ่ายก็จะบ่หลายนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งเจ้า ยักษ์เขียวนะครับโคเว200-8นะครับจะ งานพ้อยคือกันครับงานปากบอแบบนี้แหละครับใกล้ๆแบบนี้แหละ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งครับ พามาเบิ่งเจ้ายักษ์เขียวนะครับ งานถ้อยดินเฮือนครับ เนี่ยครับใกล้ๆนี่ครับ โอ้เจอดินทรายครับ ต้องเลยถอยเท่นะครับ ไก่ครับ อยู่นี่แลนสองขั้นครับกับเจ้ายักษ์เขียวครับ ถอยเท่ไกลๆครับ คุณหลายครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ